บัตรประจำตัวนักเรียน ACP Student Card การใช้ ACP Student Card ในการซื้อสินค้า เลือกร้านค้าที่ต้องการซื้อ เลือกเมนูสินค้า เมื่อปรากฏยอดเงินที่ต้องชำระ ให้นำบัตรแตะที่หน้าจอ เครื่องจะแสดงยอดเงินคงเหลือ มีจุดเช็คยอดเงินด้วยตนเองอยู่ที่ชั้นแคนทีน กรณีเงินไม่พอหรือเงินหมดจะไม่สามารถซื้อสินค้าได้ และจะมีเสียงแจ้งเตือน ต้องทำการเติมเงินก่อนจึงจะสามารถซื้อสินค้าได้อีกครั้ง กรณีที่นักเรียนลืมบัตรหรือทำบัตรหลักหายไป ให้ไปที่จุดรับบัตรสำรองได้ที่ห้องธุรการเพื่อรับบัตรสำรอง กรณีบัตรเสีย ชำรุด หรือสูญหาย ให้ติดต่อทำบัตรใหม่ และรับบัตรสำรองเพื่อใช้ชั่วคราวที่ห้องธุรการ โดยมีค่าธรรมเนียมทำบัตรใหม่ สองร้อยห้าสิบ บาท สามารถเติมเงินได้ที่แคนทีนในช่วงเวลาพักกลางวัน หรือเติมเงินได้ที่ห้องการเงินในเวลาทำการ นอกจากนี้ยังมีช่องทางออนไลน์ผ่านระบบ Switch App ที่ผู้ปกครองสามารถโอนเงินเข้าบัตรให้นักเรียน ยอดเงินจะเข้าบัตรของนักเรียนในทันที และในแอปพลิเคชันนี้ ผู้ปกครองยังสามารถตรวจสอบรายละเอียดสินค้าที่นักเรียนทำการซื้อได้ด้วย เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการซื้อสินค้าโดยใช้ ACP Student Card แล้วครับ